SCB Securities Present. Podcast by SCBS Research.
สวัสดีครับ วันนี้รายการ HOT Question ถามตอบประเด็นร้อน ผมป๊อบสุทธิชัย คุ้มวรชัย นักวิเคราะห์จากบล.ไทยพาณิชย์ สำหรับประเด็นร้อนที่ผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังกันในวันนี้ ก็คือเรื่องของตัวราคาแก๊สนะครับ ที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าในส่วนของตัวราคาแก๊สในตลาดโลกเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ตลาดเนี่ยก็มีการพูดถึงกันค่อนข้างมาก อะไรทำให้ตัวราคาแก๊สเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมานะครับ ง่ายๆที่สุดก็คือ demand เยอะ supply น้อยนะครับ มองไปให้ลึกกว่านั้นเนี่ยตัว demand เนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นมา หลังจากหลายๆประเทศนะครับ เรียกว่าเกือบทั้งโลกเนี่ย ล็อกดาวน์จากเรื่องของโควิดในปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีการทยอยเปิดเศรษฐกิจนะครับ เปิดเมือง ทำกิจกรรมกันมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแก๊สเนี่ยถูกเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า ในการให้ความร้อน หรือแม้กระทั่งเอาไปใช้ในรถยนต์เนี่ยก็ มี ความต้องการใช้เนี่ยที่เพิ่มสูงขึ้นมานะครับ คราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวอุปทานนะครับ อุปทานเนี่ยที่บอกว่าตึงตัวเนี่ย ถ้าเรามองย้อนหลังกลับไปหลายๆช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีกระแสเรื่องของตัวการที่จะไปลงทุนในด้านของพลังงานหมุนเวียนกันเยอะนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว พลังงานที่มาจากตัวเชื้อเพลิงที่มาจากฟอสซิลเนี่ยก็มีการลดการลงทุนไป เพราะเรามองไปในอนาคตเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่าการใช้ฟอสซิลเนี่ยก็คงจะน้อยลงไปนะครับ ซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า มันเป็นเทรนด์ของอนาคต แต่ภาพในระยะสั้นเนี่ยคือพอ demand ฟื้น supply เนี่ยกลับออกมาค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงขึ้นมานะครับ นอกจากนั้นเองเนี่ยปีนี้เนี่ย ผมว่าในแง่ของตัว สภาวะอากาศในโลกเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงผิดปกตินะครับ เริ่มต้นในช่วงต้นปีเนี่ยจากช่วงฤดูหนาวนะครับ ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่ามีอากาศที่หนาวเย็นค่อนข้างรุนแรงมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝั่งของตัวสหรัฐหรือว่าฝั่งของเอเชียเรานะครับทำให้ตัวราคา แก๊สเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นไปรอบหนึ่งในช่วงต้นปีนะครับ ราคา LNG ในเอเชียเนี่ยก็ปรับทะลุ 30 เหรียญขึ้นไปนะครับ ในขณะที่ราคาแก๊ส ที่สหรัฐนะครับหรือว่าที่อ้างอิงที่ Henry Hub เนี่ยก็ปรับสูงเกินกว่า 20 เหรียญขึ้นไปนะครับคราวนี้เนี่ยพอหน้าหนาวผ่านพ้นไปนะครับราคาก็ปรับตัวลดลงมานะครับแต่ว่า inventory เนี่ยก็มีการถูกใช้ไปค่อนข้างมากนะครับเพราะอากาศหนาวเนี่ยมีการเอาไปใช้ผลิตไฟฟ้ากันค่อนข้างเยอะหรือว่าการทำความร้อนไปค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสต็อกเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับคราวนี้เนี่ย พอ มาในช่วงที่เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับปีนี้ก็อีกเหมือนกันนะครับในส่วนของตัวหน้าร้อนเนี่ยก็ร้อนมากกว่า ปกตินะครับดังนั้นเนี่ยการใช้ไฟฟ้าในการปรับอากาศเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นนะครับปกติแล้วเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่inventory เนี่ยจะมีการ build ขึ้นมานะครับในส่วนของตัวแก๊สเนี่ยแต่ว่าพอมันมีความอากาศที่มันร้อนขึ้นมามากๆเนี่ยทำให้ความต้องการใช้แก๊สเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดดูในแง่ของตัวพลังงานหมุนเวียนโดยเฉพาะพลังงานลมในปีนี้เนี่ย ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างต่ำกว่า สถิติในอดีตนะครับปีนี้เนี่ยลมพัดค่อนข้างน้อยทำให้การผลิตไฟฟ้าเนี่ยทำได้น้อยลงดังนั้นเนี่ยก็ยิ่งต้องใช้แก๊สเข้ามาช่วยนะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงที่ปกติเป็นช่วง build inventory เนี่ยกลับทำไม่ได้ตามปกติ ความกลัวก็เกิดขึ้นมานะครับตลาดก็เริ่มแพนิคกันว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะเข้าสู่หน้าหนาว ปริมาณ แก๊สสำรองเนี่ยก็มีค่อนข้างต่ำมากนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยเกิดเป็น issue ที่ทำให้ตัวราคาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามาพูดกันถึงตัวถ่านหินนะครับซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอีกตัวหนึ่งที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้านะครับสถานการณ์ก็แทบจะไม่ได้ต่างกันนะครับ ตัวอุปสงค์นะครับเพิ่มสูงมากขึ้นนะครับในขณะที่ อุปทานเนี่ยก็ไม่เพียงพอนะครับ inventory ก็อยู่ในระดับต่ำนะครับ ดูที่ราคาล่าสุดตอนนี้นะครับเทียบกับช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับสิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวราคาน้ำมันตอนนี้ปรับเพิ่มขึ้นมา 40% นะครับราคาแก๊สเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 80% ในขณะที่ราคาถ่านหินเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นมา 100% จากช่วงต้นปีนะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ย พอราคาแก๊สมันแพงขึ้นมานะครับก็ ทำให้เกิด การ switching นะครับต้นทุนการผลิตไฟฟ้าของแก๊สเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับถ้าเกิดอ้างอิงข้อมูลจากตัว S&P Global Platts เนี่ยก็จะพบว่าต้นทุนตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใช้LNG ในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่สูงกว่า 20 เหรียญต่อล้าน BTU นะครับในขณะที่ น้ำมันเนี่ยต้นทุนยังอยู่ที่แถวๆประมาณสัก10เหรียญนะครับในขณะที่ถ่านหินเนี่ยอยู่ต่ำกว่า10เหรียญนะครับพอราคาแก๊สพุ่งขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้มี incentive ในการที่จะ switch นะครับไปยังเชื้อเพลิงประเภทอื่นๆแต่ว่าก็ทำได้ไม่สมบูรณ์เหมือนกับในอดีตนะครับก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยโรงไฟฟ้าที่ ใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยลดลงไปมากแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝั่งตะวันตกนะครับ ในขณะที่โรงไฟฟ้าที่ใช้น้ำมันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยใช้เป็น เชื้อเพลิงสำรองนะครับแล้วก็ใช้แค่ชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับคราวนี้เนี่ยพอ พูดถึงเรื่องของตัวอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของตัว คาร์บอนนะครับมีการจัดตั้งตลาดตัวคาร์บอนเครดิตซื้อขายคาร์บอนกันนะครับใคร pollute เยอะเนี่ยก็ต้องมีการไปซื้อพวกนี้มานะครับเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตลาดใหญ่เนี่ยอยู่ที่ตัวEU นะครับ EU ETS นะครับอันนี้เนี่ยเป็นนกลไกที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะผลักดันให้เกิดแรงจูงใจในการลดการปล่อยมลพิษนะครับแล้วก็ ทำให้มี incentive ในการที่จะไปผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเพิ่มมากขึ้นในระยะกลางถึงระยะยาวนะครับแต่ว่า ด้วยต้นทุนที่ ของราคาก๊าซที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยการสวิตช์ไปยังถ่านหินเนี่ยก็ยังมีต้นทุนที่ต่ำกว่าอยู่นะครับคราวนี้เนี่ยพอมามองในภาพนี้นะครับ แนวโน้มไปจนถึงตอนปลายปีนะครับ ไฟฟ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีการเริ่มพูดถึงประเด็นที่ว่า จะต้องมีการเตรียมตัวนะครับเพื่อรองรับช่วงฤดูหนาวในช่วงปลายปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เริ่มมีการพยายามที่จะสำรองพวกเชื้อเพลิงพวกนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับก็มีการแย่งซื้อ LNG ในตลาดก็ทำให้ตัวราคา LNG เนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปนะครับหันกลับไปดูในส่วนของตัวน้ำมันเนี่ยก็เริ่มมีการพูดกันถึงว่าวันนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการเตรียมน้ำมันเตานะครับ ไว้สำหรับเป็นเชื้อเพลิงสำรองในการผลิตไฟฟ้านะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดดูในภาพของตัว ตลาด ก๊าซเองตลาดถ่านหินเองเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้มีมาตรการอะไรที่ออกมาควบคุมนะครับราคาเนี่ยก็ยังคาดว่าจะยืนอยู่ระดับสูงต่อไปจนถึงสิ้นปีนะครับ กลุ่มที่จะได้รับประโยชน์เนี่ย ในส่วนของตัวแก๊สเนี่ยอาจจะไม่ได้มีตรงๆมากนะครับในส่วนของตัวผู้ผลิตถ่านหินเนี่ยก็จะมีเช่นตัวอย่างเช่นบ้านปูนะครับหรือว่าพวกโรงกลั่นเนี่ย อาจจะเป็นพวกที่เป็นโรงกลั่นที่มีสัดส่วนการผลิตตัวน้ำมันเตาสูงนะครับก็คือตัว BCP นะครับ วันนี้นะครับประเด็นเรื่องของตัว ราคาแก๊สที่เป็น hot issue ในตลาดณตอนนี้เนี่ยก็วันนี้ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับในครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของตัวแร่เหล็กนะครับแล้วก็ตัวอลูมิเนียมกันนะครับโดยทางดร.ออสตินแล้วก็คุณโบ๊ทสิทธิชัยเนี่ยจะมาถกกันในประเด็นนี้ให้เราฟังนะครับติดตามรับฟัง HOT Question ถามตอบประเด็นร้อนได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ